ใน The Boys ซีซั่นที่ สาม ตอนที่ ห้า หลังจากที่ The Boys คว้าน้ำเหลว พวกเขาปล่อยให้โซเจอร์บอยหลุดมือไป ตอนนี้ เอ็ม เอ็ม ได้กลับมานั่งดูการทดลองของซูเปอร์ฮีโร่อย่างโซเจอร์บอยที่พวกรัสเซียได้ทำการจับเขามาทดลองต่างๆนานา และทำให้ค่ารังสีในตัวเขามีค่าสูงมาก คิมิโกะที่ตอนนี้เธอได้พ้นจากขีดอันตรายแล้ว และเฟนก็กำลังดูอาการเธออยู่ เอ็ม เอ็ม หลังจากที่รู้ว่าบุชเชอร์ใช้สาร V มันทำให้เขาไม่เชื่อใจบุชเชอร์อีกต่อไป ทางด้านของวอตตอนนี้โฮมแลนเดอร์ได้ขึ้นมาคุมบังเหียนแทนที่สแตนเอ็ดการ์ในการประชุมบอร์ดบริหารของวอตไม่มีใครที่จะกล้าต่อว่าโฮมแลนเดอร์ตอนนี้ที่วอตมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง รวมไปถึงหน่วยวิเคราะห์อาชญากรรมที่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าคนใหม่พร้อมกับให้เดอะดิฟเข้ามาดูแล แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่พอใจกับหัวหน้าคนใหม่สักเท่าไหร่ หลังจากที่กลับมาจากรัสเซีย พวกเขาได้รีบพาตัวคิมิโกะไปรักษาที่โรงพยาบาล ทางด้านของแอนนี่ เธอเข้ามาบอกกับฮิวว่าโฮมแลนเดอร์เป็นคนฆ่าอเล็ก หรือที่รู้จักในนามซูเปอร์โซนิก เธอพยายามถามฮิวว่าที่เดินทางไปที่รัสเซียเจออาวุธหรือว่าสิ่งที่สามารถฆ่าโฮมแลนเดอร์ได้หรือไม่ ก่อนที่ฮิวจะเล่าเรื่องที่พวกเขาได้เจอกับโซเจอร์บอยที่ยังมีชีวิตอยู่ให้กับแฟนสาวได้ฟัง พร้อมกับเล่าเรื่องที่เขาแอบใช้สาร V คอมพาวีแบบชั่วคราว มันทำให้เขามีพลังที่จะสามารถ teleport ได้ แต่แอนนี่ไม่เห็นด้วย เพราะว่าสารตัวนี้ยังไม่ได้รับรองมาตรฐานเลยมันอาจจะทำให้คนที่ใช้ตายได้ การที่ฮิวอี้ตัดสินใจบอกแฟนสาวของเขาก็เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองได้ตกลงกันว่าจะไม่มีความลับต่อกัน ทางด้านของโซเจอร์บอยเขาได้หนีออกมาจากรัสเซียได้สำเร็จ ตอนนี้เขามุ่งหน้ากลับบ้านที่สหรัฐ ทางด้านของบุชเชอร์เมื่อรู้ว่าจะต้องตามล่าตัวโซเจอร์บอย เขาจึงขอให้ควีนเมฟเอาสารวีมาให้กับเขาเพิ่ม ควีนเมฟจึงถามว่านายอยากจะกลับไปเป็นซูเปอร์ฮีโร่อีกทำไมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตอบอะไร ก่อนที่บุชเชอร์จะชวนให้ควีนเมฟดื่มเป็นเพื่อนเขา บุชเชอร์บอกว่าสารตัวนี้มันทำให้เขาเป็นตัวเองมากขึ้น ทั้งสองได้นั่งคุยกันจนทำให้รู้ว่าควีนเมฟเกลียดโฮมแลนเดอร์มากขนาดไหน ทางด้านของเฟรนที่เขาเข้ามาดูอาการของคิมิโกะ แต่ที่นั่นเขาได้พบกับเจ้านายเก่าอย่างนีน่า นีน่าได้กลับมาตามให้เฟรนไปทำงานให้กับเธอ หลังจากที่เฟรนได้หนีมาทำงานให้กับบุชเชอร์ เธอจึงบังคับให้เฟรนไปทำการฆ่าสองพ่อลูกเบียลเตอร์ แต่ว่าเป้าหมายของเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ ทำให้เฟรนลังเลที่จะทำ เขากลับเข้ามาหาคิมิโกะ ตอนนี้เธอได้ฟื้นขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่าพลังของเธอจะหายไปตอนนี้เธอกลับมาเป็นคนปกติ หลังจากที่โดนพลังของโซเจอร์บอย ร่างกายของคิมิโกะไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ พลังที่สามารถยกของหนักได้มันก็ไม่เหลือแล้ว เธอจึงดีใจที่ได้กลับมาเป็นคนธรรมดา ทางด้านของเอเทนหลังจากที่แจ้งเบาะแสกลุ่มต่อต้านโฮมแลนเดอร์ทำให้ซูเปอร์โซนิกต้องตายโฮมแลนเดอร์จึงอนุญาตให้เขาพบกับบูฮอกได้เอเทนขอให้บูฮอกเข้าไปแถลงการขอโทษกับคนในชุมชนผิวสีซึ่งบูฮอกก็ได้รับปากเอาไว้ ทางด้านของโซเจอร์บอยเขาเดินทางมาถึงเมืองแมนฮัตตันโลกได้เปลี่ยนไปอย่างแปลกหูแปลกตาหลังจากที่เขาถูกแช่แข็งเป็นเวลาหลายสิบปีและในขณะนั้นเขาได้ยินเสียงวิทยุมันทำให้เขาหวนคิดถึงตอนที่เขาถูกพวกรัสเซียจับมาทดลองทำให้เขาปล่อยพลังออกมาทำให้มีคนตายเป็นจำนวนมาก เอ็ม เอ็ม กลับไปรับลูกสาวเพื่อที่จะพาเธอไปเที่ยวแต่ในขณะนั้นข่าวด่วนได้แจ้งเข้ามาว่ามีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นซึ่งเมื่อเขารู้ว่าโซเจอร์บอยกลับมาที่อเมริกาแล้วเขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสในครั้งนี้หลุดมือไปอีกแน่ โฮมแลนเดอร์ที่เห็นข่าวของบุรุษปริศนาที่มีพลังทำลายล้างมันทำให้เขาเริ่มระแวงตำแหน่งบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดมันอาจจะไม่ใช่โฮมแลนเดอร์อีกต่อไปสตาร์ไลท์ขอให้โฮมแลนเดอร์ทำอะไรสักอย่างเธอขอให้โฮมแลนเดอร์ออกไปจัดการกับคนร้ายแต่ว่าโฮมแลนเดอร์ก็ปฏิเสธเขาบอกว่าคนร้ายไม่ใช่ภัยคุกคามสำหรับประเทศนี้ตอนนี้หุ้นของบริษัทสำคัญกว่าเพราะว่ามันจะทำให้เรตติ้งของวัดตกลงได้ตอนนี้เขาเป็นผู้บริหารของบริษัทแล้ว ฮิวและบูชเชอร์ได้เข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุพวกเขาทำการวัดค่ารังสีจนทำให้รู้ว่านี่คือฝีมือของโซเจอร์บอยพวกเขาจะรับมือกับซูเปอร์ฮีโร่คนนี้ได้อย่างไรถ้าหากไม่ร่วมมือกันบูชเชอร์พบว่าตอนนี้ เอ็ม เอ็ม ก็ต้องการจะล้างแค้นโซเจอร์บอยถึงแม้ว่าความไว้ใจของทั้งสองมันจะหมดไปบูชเชอร์บอกว่าถ้าเสร็จงานนี้ เอ็ม เอ็ม จะไม่เจอหน้าเขาอีกต่อไปทั้งสามรู้ว่าโซเจอร์บอยจะเดินทางไปที่ไหนทำให้พวกเขาต้องออกเดินทางไปที่นั่น ทางด้านของหน่วยวิเคราะห์อาชญากรรมตอนนี้พนักงานถูกไล่ออกไปจนเกือบหมดหลังจากที่พวกเขาเคยวิจารณ์การทำงานของโฮมแลนเดอร์ ทางด้านของเอเทนเขาได้พาบูฮอกมาแถลงการขอโทษคนผิวสีแต่ว่ามันกลับไม่เป็นผลแถมยังเลวร้ายกว่าเดิมบูฮอกได้ทำการอาละวาดที่นั่นหลังจากที่บูฮอกเหยียดคนผิวสีจนทำให้น้องชายของเอเทนถูกบูฮอกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้สามหนุ่มได้เดินทางมาพบกับเลเจนด์อดีตประธานบริษัทวอตสมัยที่เขาปลุกปั้นทีมเพย์แบ็กให้โด่งดัง เอ็ม เอ็ม สอบถามว่าโซเจอร์บอยมาหาเขาทำไมแต่เลเจนด์เลือกที่จะปฏิเสธจนทำให้พวกเขารู้ว่าเลเจนด์กำลังปกปิดโซเจอร์บอยจากพวกเขาจนในที่สุดชายแก่ก็ยอมบอกเบาะแสของโซเจอร์บอยว่าเขามาที่นี่เพื่อกลับมาเอาชุดของเขาและตอนนี้เขาน่าจะมุ่งหน้าไปหาแฟนสาวของเขาอย่างคาวเทสแล้ว หลังจากที่โฮมแลนเดอร์ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวควีนเมฟได้เปิดดูมันก่อนที่โฮมแลนเดอร์จะเข้ามาพบกับเธอตอนนี้เขาได้กลิ่นของบุชเชอร์ทำให้บุรุษเหล็กรู้ว่าควีนเมฟจะต้องวางแผนอะไรบางอย่างกับบุชเชอร์และบางทีคนร้ายที่ถูกปล่อยออกมามันอาจจะเป็นฝีมือของพวกเขาทั้งสองก็ได้ทำให้โฮมแลนเดอร์ต้องจับควีนเมฟเอาไว้ หลังจากที่ได้เบาะแสของโซลเจอร์บอยแล้วและซูเปอร์ฮีโร่ที่พวกเขาจะต้องเจอนั้นมีพลังมากเกินไปบูชเชอร์จึงเสนอให้พวกเขาใช้สารวีเพื่อเพิ่มพลังเผื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดฮิวที่ติดใจจากการใช้สารวีในครั้งที่แล้วเขาตกลงที่จะใช้สารวีส่วน เอ็ม เอ็ม เขาปฏิเสธที่จะใช้มันเพราะว่าคอมพาวีนี่แหละที่ทำให้ครอบครัวของเขาต้องตาย ทางด้านของเฟนที่เขากำลังเฝ้าคิมิโกะอยู่ระหว่างที่เขาขอตัวไปกดกาแฟนีน่าได้ทำการจับตัวเฟนไปเพราะว่าเขาไม่ยอมทำภารกิจของเธอ ในตอนนี้ที่พักของคาวเทสเธอกำลังคุยกับชายหนุ่มอยู่ในขณะนั้นเธอก็ถูกจับตัวมัดเอาไว้นี่คือฝีมือของบุชเชอร์บุชเชอร์บอกว่าอดีตคนรักของคุณกำลังจะมาที่นี่โซเจอร์บอยยังไม่ตายเธอจึงถามว่าเขาหนีออกจากรัสเซียได้ยังไงมันทำให้บุชเชอร์รู้ว่าความจริงแล้วสาเหตุที่โซเจอร์บอยถูกจับตัวไปมันเป็นเพราะเธอคาวเทสบอกว่าเธอจะต้องหนีไปไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมดแต่บุชเชอร์ก็ยังยืนยันคำเดิม ในขณะที่สามหนุ่มกำลังเตรียมของแอนนี่ได้เดินทางมาถึงที่นี่หลังจากที่ เอ็ม เอ็ม ได้ติดต่อไปบอกเธอทำให้ทั้งสองต้องเคลียร์กันฮิวได้สารภาพว่าเขาใช้สารบีอีกครั้งเพราะว่าในครั้งนี้พวกเขาจะต้องเจอกับโซเจอร์บอย ในขณะเดียวกันค่ารังสีได้พุ่งสูงขึ้นโซเจอร์บอยกำลังมาก่อนที่ เอ็ม เอ็ม จะล้มลงไปตอนนี้บูชเชอร์ได้ทำการวางยานอนหลับให้กับ เอ็ม เอ็ม เขารู้ว่า เอ็ม เอ็ม ไม่เอาด้วยในการที่จะให้โซเจอร์บอยมาเป็นพันธมิตรโซเจอร์บอยได้ปรากฏตัวขึ้นก่อนที่บูชเชอร์จะเข้าไปยื่นข้อเสนอให้โซเจอร์บอยร่วมทีมกับเขาในการฆ่าโฮมแลนเดอร์โซเจอร์บอยได้เข้าไปพบกับอดีตแฟนเก่าจนทำให้รู้ความจริงว่าที่เขาถูกจับตัวไปก็เป็นเพราะว่าคาวเทสเขาถามเธอว่าพวกมันจ่ายเท่าไหร่คาวเทสบอกว่าพวกมันไม่ได้จ่ายสักแดงเดียวที่ทำแบบนั้นก็เพราะว่าฉันเกลียดคุณ ชายหนุ่มหัวใจแตกสลายเขาทำการระเบิดพลังออกมาร่างของอดีตคนรักถูกเผาไหม้เมื่อฮิวกับแอนนี่เห็นว่ามีระเบิดเกิดขึ้นพวกเขาได้วิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์แอนนี่กำลังจะใช้พลังของเธอต่อสู้กับโซเจอร์บอยแต่แฟนหนุ่มก็เข้ามาขวางเอาไว้ตอนนี้โซเจอร์บอยเป็นทีมของพวกเขาแล้วอาวุธชิ้นเดียวที่สามารถฆ่าโฮมแลนเดอร์ได้ เรื่องราวในตอนที่ห้าก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ